ปักหมุด 9 ที่พักเกาะพีพี ไปพักผ่อนหย่อนใจ ชมทะเลสวย หาดทรายขาว น้ำทะเลใสๆกันค่ะ วันนี้เราคัดที่พักสวยๆมาให้แล้ว ใครชอบที่ไหนกดจองที่นั่นได้เลย พีพี Cliff Beach Resort ที่พักดี ติดทะเล วิวสวย นั่งเรือชมปะการัง มาพักผ่อนฮิวใจที่ พีพี Cliff Beach Resort เดินลงจากห้องถึงทะเลทันใจ พีพี Holiday Resort ดื่มด่ำไปกับทัศนียภาพอันงดงามของทะเล อันตระการตาที่พีพี Holiday Resort กับความเงียบสงบของพระอาทิตย์ขึ้น หรือความโรแมนติกของพระอาทิตย์ตก SAii Phi Phi Island Village ที่พักสวยท่ามกลางป่าฝนอันเขียวชอุ่ม ที่นี่มีทั้งสระแช่ตัว อ่างอาบน้ำ และทิวทัศน์มหาสมุทรอันกว้างไกลจากระเบียง มาที่นี่ได้พักผ่อนอย่างสุขใจแน่นอนค่ะ พีพีเอราวัณปาล์มรีสอร์ทที่พักเป็นแบบเรือนไทย บรรยากาศแบบไทยๆ เหมาะแก่การมาพักผ่อนกับธรรมชาติ ชมศิลปะ ทานดินเนอร์ ดื่มด่ำไปกับแสงเทียนในตอนกลางคืน HIP Seaview Resort พีพีไม่ได้มีดีแค่ทะเล มาสัมผัสกับบรรยากาศผ่อนคลายกับแสงสีทองของพระอาทิตย์ยามเย็นที่ HIP Seaview Resort พร้อมชมดาวในตอนกลางคืน พีพี CoCo Beach Resort มาสัมผัสความงามของรีสอร์ทที่หลายล้อมไปด้วยต้นมะพร้าว ดื่มด่ำกับรสชาติหอมหวานของน้ำมะพร้าวอ่อนแท้ๆ พร้อมชมวิวจากห้องไพรเวทส่วนตัวไร้สิ่งรบกวน พีพี Princess Resort หนีความวุ่นวายมาพักที่พูลวิลล่าส่วนตัวของ PP Princess Resort ล้อมรอบไปด้วยภูมิทัศน์อันเขียวชอุ่ม ชมบรรยากาศดีติดทะเล ยูริปรีสอร์ทที่พักติดทะเล หาดสวย เล่นน้ำได้ตั้งแต่หน้าที่พัก หรือจะออกไปล่องเรือดำน้ำ ดูปะการังสวยๆ จิบไวน์เย็นๆ ใต้แสงไฟโรแมนติกก็ดี ใครอยากหาที่พักผ่อน ลองมาที่นี่กันดูนะคะ ซีโวลารีสอร์ทชวนครอบครัว เพื่อน คนรักมาเติมความสุขริมชายหาดที่โซโวลา อาบแดดใต้ร่มสีเหลืองที่เป็นเอกลักษณ์ และว่ายน้ำหน้าหาดที่ใสสะอาดตากันค่ะ